ในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการสร้างโฟลเดอร์ใน Google Drive กันนะครับซึ่งถามว่าทำไมเราต้องสร้างโฟลเดอร์ไว้ใน Google Drive เดี๋ยวให้เราลองดูตัวอย่างนะครับถ้าเราจัดเก็บงานของเราไว้ใน Google Drive โดยทุกสิ่งอย่างเก็บไว้ในไดของเราหมดเลยนะครับเวลาการเข้าใช้งานหรือเวลาการหาไฟล์ข้อมูลนะครับจะค่อนข้างเสียเวลาซึ่งมันจะจัดเก็บอย่างไม่เป็นระเบียบ ซึ่งจะทําให้เราเนี่ยเสียเวลาในการเปิดค้นหาไฟล์ข้อมูลของเรานะครับแต่ถ้าเราใช้วิธีการสร้างโฟลเดอร์แล้วก็เก็บไฟล์งานไว้ในแต่ละส่วนในแต่ละส่วนนะครับของแต่ละโฟลเดอร์ซึ่งจะทําให้เราเนี่ยสามารถที่จะเปิดไฟล์ขึ้นมาใช้งานเนี่ยได้อย่างสะดวกและรวดเร็วขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในการแบ่งปันหรือว่าแชร์ข้อมูลให้กับบุคคลอื่นนะครับเราก็สามารถที่จะทําได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นนะครับโดยเราใช้วิธีการสร้างเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์แยกไว้ในแต่ละบุคคลนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะเอาไฟล์งานหรือข้อมูลต่างๆนะครับทํางานร่วมกันได้กับบุคคลอื่นในโฟลเดอร์ที่เราได้สร้างแล้วก็แชร์เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสร้างโฟลเดอร์กันนะครับซึ่งหลักๆสามารถสร้างได้2วิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกนะครับให้คลิกที่ปุ่มเมนูใหม่นะครับจากนั้นเลือกโฟลเดอร์นะครับก็จะขึ้นให้เราทําการป้อนชื่อโฟลเดอร์ใหม่นะครับเราก็ป้อนชื่อโฟลเดอร์ที่เราต้องการลงไป เสร็จแล้วนะครับคลิกปุ่มสร้างนะครับโฟลเดอร์ที่เราสร้างก็จะมาปรากฏในส่วนของพื้นที่การทำงานนะครับเราสามารถเปลี่ยนมุมมองในการดูได้นะครับก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆว่าใครเป็นเจ้าของแก้ไขล่าสุดเมื่อไหร่นะครับขนาดไฟล์เท่าไหร่นะครับซึ่งเราสามารถที่จะดับเบิลคลิกเข้าไปได้ อ่ะอีกวิธีหนึ่งนะครับให้เราทำการคลิกขวานะครับจากนั้นเลือกโฟลเดอร์ใหม่ทำลักษณะเดียวกันเลยนะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อโฟลเดอร์ใหม่ที่เราต้องการลงไปคลิกขวาสร้างอีกโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มสร้างครับอันนี้ก็เป็นวิธีการในการสร้างโฟลเดอร์นะครับไม่ยากแล้วแต่ว่าเราจะถนัดจะสร้างจากเมนูใหม่หรือว่าใช้วิธีการคลิกขวานะครับทีนี้เวลาเราเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นสับโฟลเดอร์ย่อยไปเรื่อยเรนะครับเราสามารถยังคลิกเข้าไปยังโฟลเดอร์ หรือตำแหน่งโฟลเดอร์ที่เราต้องการด้านบนตรงนี้ได้นะครับ